นั่งหลับตาบ้างจะได้เห็นตัวเอง คนเราเวลาลืมตามักจะมองหาความผิดผู้อื่นจ้องจับผิดผู้อื่นกล่าวร้ายผู้อื่นนินทาผู้อื่น ดังคำกล่าวที่ว่า ผิดคนอื่นมองเห็นเท่าภูผาผิดของข้ามองเห็นเท่าเส้นขนตดคนอื่นเหม็นเบื่อฉันเหลือทนตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร ในชีวิตคนเรามักมองความผิดผู้อื่นเป็นเรื่องใหญ่เสมอ ผิดเล็กน้อยก็ใหญ่ ผู้อื่นไม่ตั้งใจผิด ก็เรื่องใหญ่เขาเคยทำไม่ดีมาในอดีต ก็นำมาพูดให้เป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีพอวันหนึ่งเขาได้ดีก็อิจฉานำเรื่องราวที่เขาทำไม่ดีในอดีตมาพูดเพื่อทำลายชื่อเสียงเกียรติยศเขา แต่ไม่เคยนั่งหลับตามองดูตัวเองสำรวจตัวเองบ้างว่าชีวิตนี้เคยทำความดีอะไรเท่าคนที่เขาทำหรือเปล่า จำไว้เลยนะหากชีวิตเราเกิดมา ทำความดีไม่ได้เท่าคนที่เราจะไปว่าเขาเรานั้นบาปติดกรรมชั่วรุนแรงหากไม่รีบแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือขอขมากรรมกับเขา โดยตรงต่อหน้า ไม่ใช่ขอขมากรรมผ่านโลกออนไลน์ผลกรรม จะทำให้ชีวิต ไร้ซึ่งความเจริญรุ่งเรือง จะพบกับหายนะ เจ็บไข้ได้ป่วย โรคภัยรุมเร้า ญาติพี่น้องลูกหลานสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจ ไม่เจอคนรักจริงในชีวิต หากบุญเก่าที่สร้างมาน้อยปราศจากบุญใหม่ กรรมชั่วนี้ก็จะส่งผลเร็วในชาตินี้หากบุญเก่ายังคงมีก็อาจจะส่งผลช้าแต่ไม่เกินชาติหน้าแน่นอน ดังชีวิตบางคนในปัจจุบัน มักจะถามตัวเอง เวลาได้รับความทุกข์ว่า เวรกรรมอะไรหนักหนาทำไมชีวิตถึงเป็นเช่นนี้ นั่นคือวันที่โอดครวญสำหรับชีวิต ที่รับผลกรรมเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องไปมองหาความผิดใครจับผิดใคร จับแต่ส่วนดี ชีวิตมีสุข จับส่วนที่ดี นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน นั่งหลับตาบ้างจะได้เห็นตัวเอง อย่ามัวแต่ลืมตามองหาความผิดผู้อื่นตื่นมาได้พบกับความสุขที่แท้จริง โลกสวยงามสดใสได้เพราะใจเรา เป็นสุข